อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันแล้วนะคะว่าทางของศบครวมไปถึงกับคณะรัฐมนตรีได้มีมติว่าในช่วงของวันหยุดสงกรานต์สามารถที่จะเล่นสงกรานต์กันได้เพียงแต่ว่าทุกอย่างเองก็ต้องเป็นไปตามมาตรการนะคะในเรื่องของการรวมกลุ่มกันนะคะหรือว่าในเรื่องของการสาดน้ำด้วยนี่ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะแต่ทีนี้ไทม์ไลน์ของการหยุดค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจริงๆแล้วถ้านับเฉพาะแค่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันจะเป็นในช่วงก็คืออังคารพุธพฤหัสแต่ที่หลายคนก็อาจจะพ่วงไปเลยเนี่ยนะคะก็เลยอาจจะต้องมีการ
อืม ค่ะ
หยุดเนี่ยได้ยาวมากยิ่งขึ้นทีนี้ทางของบขส.นะคะก็ล่าสุดได้มีการออกมาประชาสัมพันธ์ค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะเดินทางเพื่อกลับไปยังภูมิลำเนาของตนเองและจะใช้บริการของบขส.ก็ให้ไปจองตั๋วได้เลยนะคะโดยที่กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.นายสัญลักษณ์ ปัญญวัฒนลิขิตค่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าบขส.ได้เปิดให้บริการจองตั๋วล่วงหน้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้โดยผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็สามารถไปซื้อตั๋ว หรือว่า ไปในส่วนของช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของบขส.นะคะก็เป็น www.transport.co.th ค่ะหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้เคาน์เตอร์เซอร์วิสนี่ก็จะ เจอทุกที่เลยนะคะหรือว่าจะไปที่
ค่ะ
Thai Ticket Major ค่ะก็คือดาวน์โหลดแอปมาหรือว่าใครที่มีไว้อยู่แล้วก็สามารถซื้อได้รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายของบขส.ทั่วประเทศด้วยนะคะถ้ามีใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมโทรได้เลยค่ะตลอด 24 ชั่วโมงสายด่วน 1490 ค่ะ